ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้ใดๆเลยนะ หรือมีนิดหน่อยนะครับนะ ก็จะมีการเปิดสอนคอร์สใหม่นะครับ ในเดือนพฤศจิกาเนาะตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เรียนทุกวันอาทิตย์เลยนะ ก็เริ่มวันที่นะครับห้านะครับพฤศจิกายนปี หกหก นะครับ สอนโดยนะครับอาจารย์นุ่นและก็อาจารย์กันนะครับนะแล้วก็ที่ปรึกษาอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับนะเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเนาะของทุกวันอาทิตย์หลักสูตรหกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน นะมีเรียนทั้งในออนไลน์นะครับ แล้วก็มีเรียนที่ชั้นเรียน ชั้นเรียนเนี่ยมาเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนา แต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะครับนะมีแค่เรียนออนไลน์เฉยๆนะนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกนะฮะก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระอังคารนะครับ เราจะเรียกว่าตนุนะ ตนุไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเหตุนะครับ แน่นอนครับ ชาวราศีพิจิกมีดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารก็จริงนะท่านไม่ได้มา เป็นเจ้าเรือนเดียว ท่านเป็นสองเรือน อีกเรือนนึงเนี่ยในราศีเมษนะครับ เราจะเรียกว่าภพอรินะที่แปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจ แน่นอนครับในช่วงของนะครับเดือนนี้ภพเรือนเนี่ยไม่ดี เราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนตนุนะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศแน่นอนครับถ้าเราเอาตามแค่ภพเรือนอย่างเดียวเนี่ยตนุอยู่เรือนวินาศแปลว่ามีปัญหานะครับหรือเสียหายนะครับหรือเป็นช่วงที่ตัวเราเองรักสันโดษอยากจะอยู่คนเดียวไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร ก็ได้นะครับในกรณีที่เราไม่ได้มีธุรกิจธุรกรรมนะครับก็ทำงานปกติทั่วไปไม่ได้มีอัตราเสี่ยงอะไรนะก็จะเป็นช่วงที่นะครับชอบความส่วนตัวอ่านะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนทำธุรกิจใหญ่หรืออะไรยังไงก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตนุวินาศเนี่ยนะครับมันก็หมายความว่าถ้าเราประมาทมันอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นพอสมควรนะเอาล่ะอีกมุมหนึ่งก็คือว่าอาจจะอยู่เบื้องหลังก็ได้นะครับนะเบื้องหลังดีไหมดีเพราะว่า ดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีตุลเนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะจะได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะถ้าเรามีดาวพระอังคารหรือมีดาวพระราหูเนี่ยนะครับสถิตอยู่ในภพที่สิบสองหรือเขาเรียกภพวินาศเนี่ยนะครับเราจะได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ถือว่าดีนะครับทำแบบลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับหรือวางแผนทำนู่นทำนี่ในลักษณะต่างๆเชิงสร้างสรรค์ให้ตัวเองประสบความสำเร็จถือว่าดีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะถ้าบังเอิญเหลือเกินเรามีดาวพระอังคารเนาะนะครับปีนี้เป็นการกินีอันนี้ไม่ดีนะเราเรียกว่าจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเลยนะครับเพราะว่าจะกลายเป็นดาวเจ้าเรือนอริเป็นการกินีนะเขาเรียกอริเป็นการกินีคือว่าอริไปอยู่ในเรือนของวินาศก็แสดงว่าเราเองเนี่ยเครียดหรือวิตกกังวลเกี่ยวเรื่องของคดีความหนี้สินหรือมีข้อพิพาทในลักษณะต่างๆอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงถ้าเรามีดาวพระอังคารเป็นการกินีเนี่ยจะยุ่งยุ่งนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะให้หนักกลายเป็นเบาเบาไม่เกิดขึ้น โอเคหลักๆคือเข้าหานั่นแหละไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็สุดแท้แต่เนาะนะครับถ้าเรามีสตินะครับเราเข้าหาอันนี้จะไม่มีปัญหาเลย นะก็คือเนี่ยเราดูจากภาพเนาะนั่งคุกเข่า พนมมือ นะครับแล้วก็คำว่าพนมมือเนี่ยคือการอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะการเข้าหานะดอกไม้ก็คืออามิสสินจ้างนะครับก็คือการเจรจาตกลง การคุกเข่าก็คือว่ายอมรับข้อเสนอ นะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองนะครับไม่ว่าจะปัญหานู่นนี่นั่นอะไรก็สุดแท้แต่นะคุยก่อนเจรจาก่อนนะถ้าเรามีใจที่จะประนีประนอมส่วนใหญ่น่าจะผ่านเว้นแต่ว่าคนที่แบบคิดจะประหัตประหารกันจริงๆหรือมีเรื่องที่ยอมกันไม่ได้จริงๆมันถึงจะเกิดเรื่องเกิดราวนะแต่ถ้าเกิดไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเราลดทิฐิเราลดมานะเราลดเรื่องนู่นนี่นั่นนะนะครับก็จะทำให้เราเองเนี่ยผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆวุ่นๆไปได้นะครับก็ไพ่ก็นะครับมาเตือนประมาณนี้นะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพกัมมะนะครับที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตแน่นอนครับนะก็มาอยู่ในภพวินาศเหมือนกันนะครับนะก็คือย้ายเข้ามาเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปดไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะกัมมะวินาศก็เอาละถ้ามุมดี นะก็ซุ่มทำนู่นทำนี่มีการวางแผนมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับเพื่อมองการไกลหรืออนาคตเป็นการซุ่มซ้อมอ่ะอันนี้ถือว่าดีนะแต่ นะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าเอาตามภพเรือนเนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะกรรมะแปลว่าการงานวินาศคือการงานที่เสียหายการงานที่ขาดทุน นะครับแล้วก็ถึงตัวเราเองด้วยถึงดวงอังคารด้วยนะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าพื้นดวงเดิมเนี่ยเรามีดาวอะไรตั้งรับนะครับถ้าเรามีดาวดีตั้งรับก็คือถือว่าเป็นดาวที่ช่วยเหลือกันแต่ถ้าเกิดเราเจอดาวศัตรูตั้งรับอันนี้เราก็จะยุ่งยุ่งวุ่นได้เช่นกันนะก็ถือว่าในเรื่องของการงานก็อย่าประมาทนะครับจะทำอะไรไงต้องอยู่ในเงื่อนไขของนะครับสติในลักษณะต่างๆเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะนะครับปรากฏว่านะครับก็คุณอย่าไปข้ามหน้าข้ามตาใครนะก็จะไม่มีปัญหานะครับเพราะไพ่นี้เขาเรียกว่าเป็นให้ สุริยาก็แปลว่าบริหารจัดการชีวิตนะหรือวิถีชีวิตเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนนะถ้างานที่เราไปหักหน้าคนอันนี้จะนำความลำบากมาให้เรา นะครับหรืองานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราเองเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนแย่งตรงนี้เยอะๆนะครับคุณต้องให้หัวหน้าออกหน้าให้เลยนะสมมติว่าหัวหน้าคุณจะดันคุณขึ้นตำแหน่งนี้นู่นเนี่ยต้องให้หัวหน้าคุณเป็นคนประกาศนะนะครับเราต้องอยู่เฉยๆเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับเพราะว่าคือไพ่เนี่ยเขาบอกว่าการที่เราจะมีปัญหาหรืออะไรเกี่ยวเรื่องของงานเนี่ยเกิดจากความอิจฉาริษยาทั้งนั้นแหละ นะเราอาจจะได้ดีได้เด่นจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะก็ไพ่ใบแรกก็อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วนะไพ่พญาครุฑที่เราเห็นกัน นะคุกเข่าอันนี้ไพ่ก็มาบอกอีกว่าการงานถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับนะแล้วก็อย่าไปขี้คุยอย่าไปขี้อวดนะครับอะไรก็แท้แต่ก็ นะครับบอกแค่ว่าเอ่อเป็น มันเป็นหน้าที่นะครับที่หัวหน้าสั่งนะอะไรเอาแนวแนวประมาณเนี้ยนะครับนะเขาเรียกว่าโบยโบยเบี้ยงเบี้ยงหน่อยนะครับทำยังไงก็ได้อย่าให้เขาอิจฉาแค่นั้นแหละนะหรือริษยาให้เขาเมตตาสงสารถือว่าผ่านนะครับอ่ะ นะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่ง นะดาวพระพุธเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพมรณะเนาะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพลาภะเนาะลาภะเนี่ยก็แปลว่าโชคลาภนะครับความสำเร็จอะไรที่มันราบรื่นอะไรที่มันสะดวกโยธินรายได้สองรายได้สามนะครับก็ต้องบอกว่านะครับตั้งแต่วันที่นะสิบห้าไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาเที่ยงวันสิบสามนาทีเนาะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะเราจะเรียกว่าลาภะไปอยู่ในเรือนของวินาศแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับถูกคนเบียดเบียนเรื่องของหลักทรัพย์นะนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าบังเอิญดาวพระพุธปีนี้เป็นกาลกินีด้วยเนาะ ก็จะยุ่งนิดนึงเพราะว่าคำว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของภพ นะครับวินาศนะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจวินาศก็เป็นในเรื่องของคดีความ นะครับนะล้มละลายผิดหวังอะไรประมาณนี้เนาะนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะก็แปลว่า มรณะไปวินาศคือความเศร้าโศกหมดไปความเสียใจหมดไปนะถ้าถ้าไม่ได้สัมพันธ์การกินีนะและในพื้นดวงไม่ได้มีดาวอริมรณะวินาศตั้งรับนะก็จะเป็นประมาณนี้ภพเสียอยู่ในเรือนเสียทายดีนะแต่ถ้าเกิดไปเจออริมรณะวินาศหรือเจอการกินีอันนี้ก็ต้องยุ่งนะมันก็จะโดนนิดนึงนะครับก็แน่นอนครับการที่นะครับทั้งมรณะตกวินาศทั้งลาภะเนี่ย ลาภะวินาศนี่ก็คือรักษาทรัพย์ไม่อยู่เลย นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะดาวเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศเยอะนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังและเอกสารสัญญาอะไรยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสื้อไพ่จะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับ ได้ไพ่นะครับนะวราหะนะ ก็ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่พระนารายณ์นะครับก็อวตารลงมานะหาคัมภีร์ต่างๆนะครับ ที่ถูกเนี่ยมารนะครับขโมยไป นะก็หาจนเจอนั่นแหละนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับไปตกอยู่ในเรื่องของภพวินาศและได้ไพ่นะครับ วราหะเนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยให้หาสาเหตุ นะครับว่าลาภผลนะครับหรือเงินทองหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนาะที่มันกระจายร่อยหรอหรือที่มันเสียหายมันเกิดจากอะไรแล้วคุณก็หาวิธีการแก้ไขนะครับคือไพ่ใบนี้เขาบอกว่าลาภะก็แปลว่าลาภผลใช่ไหมไปวินาศ แล้วไพ่ไพ่วราหะซึ่งเป็นไพ่หมูป่าที่พระนารายณ์อวตารมานะครับหาจนเจอไปทั้งหมดสามภพจนเจอก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยนะครับเราต้องให้รู้ก่อนว่าลาภผลเราเนี่ยถูกทำลายเพราะอะไร นะรายได้การเงินการทองหรืออะไรเราเสียหายเพราะอะไรแล้วเราก็หาวิธีการแก้ไขนี่คือการแก้ไขที่ถูกต้องนะครับว่ามันคืออะไรเมื่อเรารู้แล้วก็นะครับระดมความคิดระดมศักยภาพนู่นนี่นั่นก็พลอยพัฒนาถ้าอันไหนนะครับพอสู้ไหวนะสู้ต่อถ้าอันไหนไม่ไหวก็ต้องถอยนะครับดันทุลังไม่ได้เนาะนะครับไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้ นะครับอ่ะต่อไปนะดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนรายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนเนี่ยเราจะเรียกว่าภพการลงทุนนะที่แปลว่าปุตตะบุตรหลานลูกหลานเนี่ยแน่นอนครับในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกการเงินการทองก็ยังไม่ค่อยดีนะเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยตกอริก็คือมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยนะครับการลงทุนก็ตกอรินะมีปัญหาเรื่องของการลงทุนบุตรหลานลูกหลานอะไรสารพัดนะทำให้ไม่ค่อยสดใสร่าเริงนะแล้วจะเป็นช่วงที่คิดอะไรบางทีมันคิดแล้วมันอยากทำเลยมันเลยขาดความรอบคอบก็ต้องบอกว่าในช่วงของนะครับเดือนนี้อะไรให้รอบคอบนิดนึงเพราะว่าดาวหลายๆดวงกองอยู่ในภพวินาศแล้วดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวช่วยเนี่ยก็ตกอริด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังหนักๆเลยนะนะเรื่องเงินเรื่องการลงทุนนะครับนะเรื่องลูกหลานเรื่องบุตรหลานเรื่องการเสี่ยงโชคเรื่องการปกครองอะไรหลายๆอย่างนะครับนะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะเขาเรียกว่าไพ่ไกกิเนาะนะครับเขาบอกว่าปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่มันเกิดเนี่ยจากที่เราเองเนี่ยมุทะลุดุดันเนาะ นะเขาเรียกว่าถ้าเป็นลักษณะของสายการพนันเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่หยุดอะนะครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเนี่ยแล้วก็จะทำให้ทรุดทำให้พังทำให้เละเทะไปหมดเลยเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเราดูนะ ถือดาบม้าก็พร้อมลุยนะหมายถึงว่าจะไม่ยอมแพ้ นะไม่มีการตั้งงบไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะเสียไปแล้วก็อยากจะได้คืนอันนี้สำหรับสายการอบายมุขนะสายอันเนี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายคนทั่วไปนั่นหมายถึงว่าถมอ่ะไม่พอ ถ้าลงทุนหรือเสี่ยงโชคหรือเอ่อเล่นหุ้นหรืออะไรเนี้ย คือเสียปุ๊บแล้วก็ไม่ลืมหูลืมตาแล้วฉันลุยแล้วฉันทุ่มฉันอะไรแล้วคือจะเอาคืนให้ได้อ่ะนะทบต้นทบดอกทบทบทบเอาอย่างเงี้ยถ้าสายป่านหนาเนี่ยก็ยังเสียวอยู่เลยยิ่งถ้าสายป่านไม่หนานี่คือจบนะก็คือไพ่ใบนี้นะถ้าอะไรที่มันเกินไปก็ต้องมีการตั้งงบต้องมีการตัดนะนะครับเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าการเงินการทองการลงทุนที่มันเสียหายเนี่ยเกิดจากมุทะลุดุดันขาดความ นะครับรอบคอบนะครับนะก็ต้องมาแก้ที่ความรอบคอบนั่นแหละจะได้ไม่มีปัญหาเนาะคือดันทุลังไม่ได้เลยอ่ะแบบ เสียหายหนักเลยนะก็นะครับต้องระมัดระวังนะสำหรับชาวราศีพิจิก นะครับเอาละต่อไปนะครับนะ เรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจริญคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่านะครับภพวินาศเนาะวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะโอเคดาวพระศุกร์เนี่ยในช่วงของเดือนนี้ไม่ไปไหนเลยก็อยู่ในราศีสิงห์ถือว่าอยู่ในเรือนที่ดี นะเราจะเรียกว่านะครับปัตตานีไปกรรมะก็ส่วนใหญ่จะได้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับที่ อยู่ในระบบงานเดียวกันสายงานเดียวกันนะครับพบเจอหน้ากันทุกวันหรืออยู่ที่วิถีชีวิตเราไปข้องแวะไปข้องเกี่ยวจะยังไงก็ได้นะครับนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของสายงาน อะไรประมาณนี้นะกรรมะ นะครับกับปัตตานีสัมพันธ์กันนะปัตตานีกรรมะอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ก็มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่เราจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นครอบครัวหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้ก็อาจจะมีการคุยกันตกลงกันนะครับว่าเราจะก่อร่างสร้างตัวยังไงให้วิถีชีวิตเรามั่นคงในลักษณะต่างๆก็ถือเป็นลักษณะของการปรึกษาหารือนะครับถือว่าดีนะครับนะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับนะแต่ถ้าเกิดบังเอิญเหลือเกินเรามีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีจะยุ่งนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนวินาศจะกลายเป็นการกินีทันทีและจะทำให้ดาวในก๊กเนี้ยโดนการกินี เอี่ยวเข้าไปด้วยนะแล้วก็แปลว่าวินาศไปกรรมะก็คือวิถีจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับยิ่งถ้าเกิดมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมือที่สาม อะไรก็จะยิ่งยุ่งไปไหนเลยนะครับเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยแล้วสัมพันธ์นะครับวินาศด้วยนะครับก็นะที่เคยแอบที่เคยซ่อนที่เคยปิดที่เคยอะไรก็จะมาแจ็คพอตกันตรงนี้แหละนะก็มาจากเนี่ยแหละ อ่าด้วยอย่าลืมนะว่าเสาที่เล็งอยู่ตรงนี้ ดาวเสาร์เล็งอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้ระแวงในเรื่องนั้น นะครับก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นทำให้บ้านแตกได้เหมือนกันนะถ้ามีในเรื่องของมือที่สามกันเข้ามานะปิดมาเป็นสิบปีมาแจ็คพอตกันตรงนี้แหละนะถ้าเป็นกาลกินีนะก็ต้องระมัดระวังนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับนะ ไพ่สกันดะเนาะคือไพ่นี้นะครับเป็นไพ่ก็ต้องบอกเข้าหาเข้าหาความเจริญเข้าหาโอกาสเข้าหาทุกอย่าง นะครับนะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่าถ้าเอาล่ะสมมติเราเป็นเซลล์นะครับเราก็ไปขยายตลาดนะเข้าหาเลยว่าเรามีสินค้าเรามีผลิตภัณฑ์เราดียังไงก็เข้าไปนำเสนอนะครับนะถ้าจะค้าจะขายหรือจะอะไรก็แล้วแต่ให้เราเอาตัวเราเนี่ยนะครับเข้าไป present เข้าไปนำเสนอนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ไม่อยู่เฉยไง นะตัวของท่านเองเนี่ยเป็นรูปพระศิวะเป็นรูปพระแม่อุมาเทวีและเป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศท่านเป็นมหาเทพและยิ่งใหญ่อยู่แล้ว นะแล้วก็เป็นจอมทัพสวรรค์ด้วยนะครับเก่ง นะแต่ไม่เคยทอดทุระเลย นะเดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปทำภารกิจเดี๋ยวไปโอ้สารพัดนะก็เปรียบเหมือนเราเนี่ยแหละ นะถ้าเราอยากจะร่วมมือหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยเรื่องของการค้าการเจรจาหรืออะไรเนี่ยต้องเริ่มพูดต้องเริ่มคุยต้องเริ่มแสดงวิสัยทัศน์แล้ว นะครับเข้าหานั่นแหละจะมารอนู่นนี่นั่นรอให้ฟ้าประทานให้เขามาเรียกเราเองหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ไพ่เป็นนี้คือคุณต้องเข้าหา คุณมีไอเดียคุณมีจินตนาการหรือคุณมีอะไรก็แล้วแต่ที่คิดแล้วมันสามารถเป็นไปได้ นะครับคุณก็ลองเข้าไปคุยกับหัวหน้านะครับหรือไปคุยกับนายทุนหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับนะแล้วจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จได้นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะต่อไปดาวพระเสาร์เนาะนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือน connection หรือการติดต่อเนี่ยแหละเราจะเรียกว่าสหชะหรือคนหมู่มากเนี่ย นะแน่นอนครับสหชะไปอยู่ในเรือนของพันธุสนิทกับหนมคนง่ายนะคุยกันเหมือนคุยกับญาตินะข้อดีก็คือว่าเวลา คุยกันลงตัวเนี่ยมันจะจบได้ อย่างไวเลยอะนะคุยกัน สองสาม คันรู้เรื่องดีลงานจบนะนี่คือข้อดีของภพเรือนที่มาจากสหชาติไปพันธุนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีหัวหน้างานเป็นเพื่อนหรือมีกัลยาณมิตรนะครับเพื่อช่วยเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับนะแต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้จะยุ่งนิดนึงเพราะว่า ดาวถ้าพระเสาร์เป็นการกินีเนี่ยจะสัมพันธ์ดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนการงานและดาวศุกร์เนี่ยท่านไม่ได้มาเรือนเดียว นะท่านมาจากเจ้าเรือนในราศีตุลด้วยมาจากภพวินาศ มันก็อาจจะทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นนะครับเรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็ต้องระมัดระวังไว้ส่วนหนึ่งถ้าเป็นการกินีนะนะครับแต่ในมุมดีเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางที่ดีมากกว่านะเพราะว่าดาวใหญ่เดินดีเนี่ยดาวเสาร์เดินดีเดี๋ยวราหูก็จะดีอีกเดือนหนึ่งด้วยนะครับนะออกจากราศีมีนนะเพื่อราหูเนี่ยเดี๋ยวให้คุณอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสาร์ดินะครับไพ่นี้จะเสริมยังไงบ้างนะครับก็ไพ่จริงใจอ่ะคือจริงๆไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่ให้โอกาสไพ่จริงใจนะนะครับแล้วก็เป็นไพ่ที่จริงๆไม่ถือโกรธด้วยนะ นะดูอย่างพระแม่คงคาใช่ไหมใครๆก็เอาของที่ตัวเองคิดว่า อะไรอ่ะมาทิ้งในแม่น้ำแล้วจะทำให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยอย่างบางคนเนี่ยเอาในเรื่องของคนที่นะครับวายชนแล้วมาลอยน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นะตามความเชื่อไง นะครับ แล้วก็บางคนก็เอา เชิงตะกอนเผาข้างๆเลยเต็มไปหมดเห็นไหมพระองค์ก็เป็นเมตตาเนาะรับไว้ทุกอย่างนะส่วนใหญ่แล้วเราจะได้ผลดีเนี่ยมันเกิดจากการเป็นผู้ให้มากกว่า การที่เราจะได้ใจใครหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่ให้และคนที่เป็นผู้ให้เนี่ย นะก็ต้องบางทีมันต้องบทได้มันก็ดีนะแต่ถ้าบทไม่ได้มันก็เจ็บตัวเหมือนกันบางทีเจอคนไม่จริงเจอคนจริงโจ้อะไรเงี้ยอ่าพาไปเลี้ยงพาไปกินเรียบร้อยแล้วก็ฟาวแล้วนะแต่มันก็ต้องแลกกันอ่ะบางทีเราอยากจะได้ connection อยากจะได้อะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องสร้างความประทับใจมันก็เหมือนกับว่า วัดกันอ่ะห้าสิบห้าสิบถ้าได้ก็เฮงถ้าไม่ได้ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะไพ่ใบนี้ประมาณนี้นะแต่ส่วนใหญ่ไพ่พระแม่คงคาส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ เป็นไพ่ที่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้เองมากกว่านะจะคบใครจะอะไรยังไงเพื่อนฝูงดูไว้เพราะเรามีเกณฑ์ที่เราจะเสียเปรียบเขาอยู่เนืองๆนะและที่สำคัญก็คือเราเต็มใจให้ซะด้วยสิเรื่องของเรื่อง นะแค่เขามาพูดดีนิดพูดดีหน่อยก็เคิมแล้วนะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเอาละนะครับดาวที่ทุกคนเราคอยก็คือดาวนะครับพระราหูนะ ดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจริญพันธุ นะแน่นอนครับเราอยู่ในราศีเมษมาสิบแปดเดือนแล้ว เรารู้แล้วว่ามันเป็นอะไรนะครอบครัวมีปัญหาหลักทรัพย์ ก็ถูกคนอื่นเบียดเบียนหน้าที่การงานทำงานดีก็ย้ายตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งถูกกดดันโอ้สารพัด นะก็ย้ายมาดีแล้วนะตั้งแต่นะครับวันที่สิบเจ็ดตุลา นะเวลา หกโมงยี่สิบสอง นาฬิกาเนี่ย พันธุเป็นปุตตะนะแปลว่าหลักทรัพย์งอกเงยนะนะครับหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายเนี่ยก็จะส่งผลดีให้กับชาวราศีพิจิกนะเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวที่เจริญก้าวหน้านะครับอย่างมากมายนะครับก็ถือว่าดีนะโดยลำพังมีดาวเสาร์อยู่ในภพที่สี่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เจ้าเรือนเนี่ยก่อนหน้านั้นไปอยู่ในเรือนอริอันนี้ไม่ดีนะแต่หลังจากที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวจะซื้อจะขายหลักทรัพย์ขายที่ดินหรืออะไรไงมีโอกาสตามดวงดาวนะก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับดาว พระราหูหลังจากย้ายแล้วเนี่ยไพ่จะเสริมยังไงบ้างให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเลยนะครับนะโอ้โหยังรวยเลยเนี่ยนะอันเนี้ยประทานพรเลยเนี่ยนะครับพระแม่รัศมีนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งเงินตรานะครับนะไพ่ก็มาบอกในลักษณะว่าเราเองเนี่ยนะครับจะประสบสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์หรืออะไรเนี่ยนะครับอยู่ที่การเจรจาตกลง นะครับนะเรื่องเงินเป็นหลักเลยเนี่ยเพราะไพ่พระแม่รัศมีเป็นเทพเจ้าแห่งเงินเนี่ยแต่จะสำเร็จนะนะถ้าเรื่องของการเจรจาตกลงหรืออะไรกันลงตัวก็ถือว่าโอเคแล้วท่านใดมีสายยานองค์พระแม่รัศมีนะครับก็นะครับสวดบูชาขอพรท่านนะครับก็จะทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับก็ถือว่าดีนะครับนะนะครับแต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะอยู่ที่การเงินการทองที่ตกลงหรือเจรจากันนะมีโอกาสนะครับที่จะได้มากกว่าที่เราคิดด้วยเพราะพระแม่รัศมีเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทองนะแต่ถ้าที่เราสวยจริงๆเรามีโอกาสได้ นะครับแล้วก็สวดบูชาท่านนะก็ยินดีด้วยนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ